อ่ะสวัสดีครับพามาเบิงเพิ่นขายปลากันนะครับมื้อนี้ครับอยู่ศรีสะเกษเฮานะครับ อยู่หลังศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ครับ มีลูกกบก็มีนะครับ ลูกกบก็มีครับ เดี๋ยวพาไปเบิงกันขายเยอะเลยนะครับ เยอะเลยนะครับ หลังศาลากลางศรีสะเกษนะครับ มีปลาแทบทุกชนิดเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้เยอะอาหารปลาก็มีครับ เดี๋ยวพายางเบิงก่อนครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจังมาเบิง พุ่นกบก็มีครับคุณผู้ชมครับ กบนี่200โตจักบาทก็ครับเนี่ย
200 โต 300
200โอ้300 บาท200โตอ่ะเดี๋ยวยางไปเบิ่งทั้งหุ่นก่อนครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวพายางมาเบิ่งก่อนเดี๋ยวเพิ่นขายปลายังแน่อ๋อมีปลาเยอะแยะเลยครับคุณผู้ชมครับนี่ร้านอยู่หลังศาลากลางศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับขายปลาเลี้ยงนะครับสำหรับเอาไปเลี้ยงนะครับคุณผู้ชมใครอยากมาซื้อกะหลังศาลากลางศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ